ค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิวของที่มันอยากเล่นมาก อยากขายมาจากตู้นะคะ แต่ว่าเขาขายแบบไม่ได้อยู่ในตู้นะคะ นี่ค่ะไข่ กาชาปองหรือชากระปอง <laughs> กาชาปองนะคะ นี่เป็นสาวน้อยนักเกาะแก้ว ก็คือเป็นรูปเด็กผู้หญิงนะคะเออหรือตัวเด็กผู้หญิงนะคะ แบบเกาะแก้วเกาะบนแก้วน้ำที่เราดื่มได้นะคะทำให้แก้วเราน่ารักไปอีกแบบนะคะ ก็คือเราจะไม่รู้นะคะว่าของข้างในเป็นอะไรรู้แค่ว่ามันเป็นตัวการ์ตูนตัวนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่รู้ค่ะว่าเราจะได้แบบเป็นท่าอะไรยังไงได้ตัวแบบแบบไหนนะคะ ก็มาแกะกันเลยนะคะว่าเราจะได้ตัวไหน อยู่ในลูกบอล <laughs> ว้าว แกะตามรอยปะที่เขามีให้ ชริงโห ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่เกือบเท่ามือเลย นี่นะคะนี่นะคะชริง โห เหอ มันมีแบบเป็นขนมมาให้ด้วย ขนมอ๋อใช่ใช่ใช่มันเห็นที่ร้านเขามีแบบเป็นที่เป็นกล่องใช่ไหมเขาบอกว่ามีขนมให้ Made in Japan ไอตัวอะไรอ่ะหุย ได้ชุดสีม่วงทำท่าอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวแล้วอันนี้มันคือเหลียง สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อืมเดี๋ยวออกมาก่อน กันไกลดีนะคะเซตหนึ่งก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะเป็นรูปน้องคนนี้เลยตัวที่เราได้นะคะแล้วก็มีเป็นขนมรู้สึกจะเหมือนเป็นลูกอมนะคะแล้วก็เป็นตุ๊กตากับแก้วนะคะเดี๋ยวเฟิร์นขอไปเอาแก้วมาก่อนนะคะ เกาะตัวนี้ก็ทำให้แก้วของเราดูเก๋ไก๋ขึ้นนะคะเวลายกน้ำไปเสิร์ฟนี่ค่ะมีเด็กคนนึงเกาะอยู่ด้วยค่ะ โอ้น่ารักดีนะนี่ทำทำ เครียดอะไรมาคะ เครียดอะไรมาคะ นี่เรามาดูขนมกันดีกว่า นี่ซองน่ารักมาก นี่มาดูกันขนมข้างในมันจะรูปร่างเป็นยังไง นี่กลิ่นช็อกโกแลต โอ้ มันคือ ช็อกโกแลตรูปหัวใจ โอ้โห คือผมเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากเลยนะคะแล้วก็แถมช็อกโกแลตให้ <laughs> หอมอะชิมนะ อืมเป็นช็อกโกแลต อืม อร่อยสุดยอดไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่สวยอย่างเดียวเก็บไว้กินเลย คือมัน มันมีแบบมันเข้มข้นนะคะมันเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นมันเป็นคนบ้าช็อกโกแลตเข้มข้น มันออกขมนิดๆนะคะสำหรับ เฟิร์นนะคะ คือเฟิร์นชอบกินช็อกโกแลตที่ขมนิดๆนะคะ ก็ได้สติกเกอร์มีช็อกโกแลตรูปหัวใจแสนอร่อยสำหรับเฟิร์นมากเลย <laughs> ไม่แบ่งคนอื่นแน่ เพราะมีชิ้นเดียว น่าจะมีขายแยกเนาะ <laughs> แล้วก็มีสาวน้อยนักเกาะแก้ว สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ